สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะที่มารับชม ตอนนี้ก็ มาแวะ ทีมงาน ชินวรครับ ชินวรยะลา อันนี้ก็ได้งานบูรณะ สระนะครับ ที่ตรงนี้ ก็บวกกับทำทางใหม่เลยนะครับเป็น ฝั่งเข้าของ ในหมู่บ้านวาโดนะครับ แล้วก็ส่ง แคทครับโอ้เห็นได้ข่าวว่าเพิ่งถอยมาใหม่เหมือนกันครับตอนนี้เจนทู 323 GC ครับ หลังจากลมกานะครับ ออกตัวแรกไป แล้วก็กำลังสต็อกหินครับตรงนี้เอาหินใหญ่เลย โอ้แล้วก็ส่งรถดัมยูดีมาเลยนะโอ้ดูครับดัมสไตล์ แท่งเสาเหมือนรถดัมเมืองนอก ก็เป็นคัน UD น่าจะ38นะ UD คันนี้ ทำเอาไว้ บรรทุกหินเลยนะครับ สั่งมาโดยเฉพาะเลยทำ แล้วก็สต็อกอีกฝั่งหนึ่งครับตรงนู้น ก็เยอะอยู่เหมือนกันสูงประมาณเมตรได้เลยครับ ตรงนี้ก็กำลังจะสต็อกเหมือนกันนะครับสุดตรงนู้นเลย ริม เป็นขั้น ทางของ ทรัพย์ธนกิจที่ทำเมื่อก่อน แล้วก็ต้องดำแบบนิดๆเพราะว่ามันติดครับหินใหญ่โอ้โหฟังเสียงครับ ดูประตูครับเบี้ยวหมดเลย เวลายกสูงๆไม่ได้ครับมันต้องมีเชิงในการเทยกดำ ไม่งั้นประตูมันก็จะเสียนะครับ ตรงนี้ก็เห็นผู้จัดการบอกว่าเป็นนายบอยครับเป็นโชเฟอร์ครับชื่อเฟสนายบอย แต่ว่าชื่อจริงชื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันโชเฟอร์ ยังไม่ได้คุยดี ก็จะถามนะครับถ้าแกจอดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้สวยๆนะอยู่ดีทำมาสวยมากเลย ตามไปดัมเปอร์ก็ยกเป็นเสาแท่งเหมือนรถ ของเมืองนอก เหมือนกัน วอนก็เป็น เครือข่าย งานก่อสร้างครับใหญ่เหมือนกันบริษัท มีหมด ครบวน เลยนะครับ มีทั้งคอนกรีตลากยาง ทำขั้นทำเสาทำสะพาน ก็ 1.3 ปกติครับกับ ตัวรถเลยที่ติดมา ตอนนี้ก็มาอยู่มุมมองฝั่งด้านหน้าของรถ โอ้โห มี คัตเตอร์เวทนี่โอ้โห ยังหงายเลยนะครับ งัด กองใหญ่เมื่อกี้ โอ้โห ส่วนเมื่อก่อนก็ ชินวรก็เป็นสาวกของโทมัสุเหมือนกันนะครับรุ่น 7กับรุ่น 8ก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่หลังๆนี่ก็เห็น ออกแคทนะครับD2 อะไรออก แล้วก็นี่ล่าสุดก็เป็น Next Gen นี่ครับเป็น Gen 2นี่323 cc สียังเหลือง อารามเลยนะครับ ไม่เข้าล็อก โอ้เสียวฟันเลย หินนี่ก็น่าจะเอามาจาก โรงมนูหรือเปล่าหรือไม่ก็ของศิลาอุตสาหกรรม ของอัครพันธ์ โอ้โหต้องตีก่อนนะครับเป็นร็อกน่าจะเป็น2 4ครับคันนี้ รับงานใหญ่เหมือนกัน ร็อกเนวดาจริงๆสมคำร่ำลือ ตอนนี้ก็แดดเริ่มออก ก็ ฝากนิดนึงครับใครมี ซาก รถหรือไม่ก็รถที่จะขายนะครับ สนใจก็คอมเมนต์ มาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะดูต่อไปนะครับ พอดีว่ามีเครือข่ายแล้วก็ลูกค้าก็ตามหาอยู่เหมือนกัน รถ เป็นรถทุกประเภทนะครับไม่ว่ารถดำรถเก๋งรถอะไรรถนอกยุโรปอะไรครับส่งมาหมดเลย ถ้าอยากขายซาก รถเสียก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ก็ตีราคานะครับ ยังไง ฝากด้วยฝากด้วย แล้วก็งานซ่อมก็ฝากด้วยเหมือนกันสนใจก็ ใต้ คลิปเลยรายละเอียด มาดูร็อก เทหินครับ โอ้ยโอ้ยหินหินหิน ยกแล้ว โอ้ จัดเต็มดำเหมือนกันมา โอ้โห แล้วก็อีกคันนึงก็เป็น โคมัสุ รุ่น 8 M0 กำลัง เคลียริ่งแล้วก็ตักเศษไม้ครับใส่รถดำไปเทออกด้านนอก ก็อยู่กัน2คันเป็นค่าย Caterpillar กับโคมัสุ รุ่น 8 M0 นี่ก็น่าจะเป็น เห็นบอกว่าเป็นน้าของ ช่อง YouTube ชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ ที่ขับอยู่ ไม่รู้ยังขับอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ก็เป็นเด็กส่งบินครับ ว่าวันนี้ไป มากี่รอบส่งหิน ก็ที่เท สัปดาห์ก่อนนะครับวันอังคารนะครับถ้าจำไม่ผิดแรกๆที่มาถม โอ้หลายสิบรอบอยู่เหมือนกัน นู้นะครับดูกองใหญ่เลยสูง เป็นหินไม่เหมือนกันครับนั่นก็จะหินเล็กหน่อยอันนี้ก็หินใหญ่ๆ น่าจะไว้แปะครับเป็นขั้นริมสระนะครับน่าจะรอบสระเลย ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันครับตรงนี้แหล่งบาโดตรงนี้ เดี๋ยวก็มาติดตามตอนที่ใกล้เสร็จครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายอีกนิดนึง อยู่ที่ศาลาแล้วก็ถ่ายเสร็จสิ้น ดำหินใหญ่นะครับต้องมีล็อกแบบนี้นะครับถึงจะปลอดภัยนะครับถ้าเป็นดำแบบนกแก้วแบบด้านล่างครับแบบปกติเป็นรถ จะอันตรายครับบางทีมันก็ไม่ติดล็อก บางทีมันก็ ระบบมัน ไม่ทำงาน ต้องอาศัยแบบนี้นะครับล็อกโดยอาศัยคนเลยครับให้แน่ใจไปเลย มันก็เป็นอีซูซุ300หรือเปล่าคันนี้ เชนวอนก็ ตอนที่ทำสนามบินนะครับโครงการสนามบินก็แกถอยอีซูซุมาเกือบ โหลหนึ่งครับน่าจะโหลหนึ่งได้ครับ10 ล้อเอาไว้วิ่งงานเลย จัดเหมือนกัน โอ้โห ก็ดังสนั่นครับ โอ้มีติดด้านบน ติด ไม่มีการกระแทกครับ เทหิน โอเคนะครับ ผมก็จะขอจบถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนก็จะมาอัปเดต กับเจ้าแมวอ้วนคันนี้ของเชนวรยะลาอีก ขอบคุณครับที่รับชมครับจนจบคลิป